ส่วนคนที่บอกว่า เสนอหน้าเอาของไปให้เขาเขาชอบหรือเปล่าก็ไม่รู้ ไปยัดเยียดให้เขา เสือกอีสัตว์ เขาไม่เอาเขาทิ้งเองอีเหี้ย เขาไม่เอาเขาโยนทิ้งค่ะ พวกมึงดราม่าเหี้ยอะไรกันดราม่าอะไรกันก่อน เอากูไปโยงทำไม เอากูไปเป็นเครื่องมือความสนุกของพวกมึงให้มึงทะเลาะกันทำไม มึงโยงเอาโยงเหี้ยแล้วหนา แล้วอย่างเงี้ย คนที่เขาจะทำความดีเขาจะทำต่อได้ไหม เงินกูหาเองเดี๋ยวแจกเองไม่ต้องสอนสารแหน่อีดอกเดี๋ยวกูตบติดข้างฝาแม่งเลย จบแล้วจ้าขายของ